โอเคเมื่อกี้คลิปตัดไปเพราะว่าแบตเตอรี่ผมจะหมดนะครับแบตโน้ตบุ๊กจะหมดแล้วภาพมันตัดออกไปข้างนอกเลย ทำให้เราต้อง เป็นคลิปใหม่ในทันทีทันใด <laughs> พอเวลาหน้าจอพับแล้วมันจะตัดคลิปเองนะ ผมก็บังคับมันไม่ได้เหมือนกัน เออพระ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 คุ้มครอง รู้สึกว่าเราจะมีคนตายไปสองคนนะที่เหลือก็ยังบาดเจ็บอยู่ หลวงพ่อหลวงพ่อกับทหารรับจ้าง พระก็จะไม่ค่อยใส่หมวกกันหรอก เออ นักรบรับจ้างแต่งตัวเหมือนพลหอกกูเลย ด้วยความที่ตอนนี้เรามีทหารม้าเยอะมากเลย มันเลยเป็นมันเลยมีฝีมืออยู่พวกทหารม้านี่ไม่ได้เก่งแค่บนหลังม้านะ ในเมืองมันก็เก่ง เพราะอย่าลืมว่าหมอนี้เป็นหมอญี่ปุ่นนะครับทหารม้านี่ก็คือซามูไร ลงจากหลังม้าเขาก็คือซามูไรเก่งๆคนหนึ่งนี่แหละ แถมพวกนี้ยังพกปืนด้วย บางคนนะ บางคนพกปืนบางคนก็พกอะไรมาปาเล่น โอ้โห ลูกน้องคนสนิทเราเล็งปืนจากจุดนี้เลยและยิงไม่โดนด้วย หาคนสนิทที่สุดเพราะมันเก่งที่สุด ฝีมือดาบมันล้ำเลิศ เรียบร้อยครับชนะละ แค่เคลียร์ทับหน้าได้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อย เราก็จะได้ ป้อมเอ้ยไม่ใช่ป้อมเราจะได้วัดนี้มาเป็นอาณาเขตของเรา จากนั้นก็รอค่าการควบคุมดินแดนเรามากกว่านี้เราจะไปยึดปราสาทอื่น ยึดที่นี่ไม่มีใครเขาว่าอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันเป็น วัดที่ไม่มีใครปกครองนะ เราแค่เข้ามายึดครองแล้วก็ ใช้กำลังพลของที่นี่ โอ้ยโทจิโก้แม่ง เอาธนูยิงไอ้นั่นร่วงเลย แสดงว่าเธอมีฝีมือจริงๆนะเนี่ยชินกับโทจิโกะสองคนนี้ โทจิโกะ ยิง ฟุบโทจิโกะนะมันอยู่นั่นยิงมันโทจิโกะ ไม่ไหวแล้วโทจิโกะบอกไม่ไหวแล้วกูชักมีดใส่แม่มเลย นี่เหลือไอ้หมอนั่นคนเดียวนะ ที่นี่ก็เคลียร์ละ ดาบเราเปื้อนเลือดเลย เฮ้ยชนะเรียบร้อย จับกบฏพระได้เอ้ยก็จูนี่มอง มาริอัพเลเวลด้วย เกตเป็นทหารม้าโฮโจ เป็นทหารผ่านศึกรับจ้าง นี่ไง นี่คือขั้นสุดของไอ้พวกนี้ละ อยู่ใต้พวกแบนเนอร์ไปเลย มันก็มันก็พกดาบนะเห็นไหม พวกนี้ก็พกดาบเหมือนกันฉะนั้นพวกนี้ใช้งานใช้การได้นะครับ ทหารผ่านศึกรับจ้างเนี่ย โอ้ยคาตานะสมดุลอ๋อเบี้ยว อ่าปืนล้าว ชุดเกราะพวกนี้นี่หลังเปิดหมดเลยนะ วัสดุผสมเป็นสนิม ถุงมือโอ้ถุงมือขายได้ราคาดีเฉย ตอนนี้ที่นี่เป็นของข้านะ เจ้าอาวาสเทนไค วิลเลียม up level ชีส up level เดินรอบๆ temple โคม้าขึ้นไปด้านบนนู้น บนนั้นเราจะเป็นป้อมที่ใช้ตั้งรับการโจมตีส่วนข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะครับสำหรับวัดนี้ บนนั้นนี่ใช้ตั้งรับต่างๆข้างล่างเป็นที่อยู่อาศัยเฮ้ย นั่นใครกันนะทหารรักษาการเหรอ เหมือนที่นี่จะได้ทหารง้าวนะเป็นพระง้าวที่นี่ เรียกว่า พระปืนจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับที่นี่เราได้พระง้าวตอนนี้เรามีที่ที่เราเอาไว้ รับนินจากับพระง้าวละ โอ้ จูไคนี่ เอาเรื่องของเจ้าให้ฟังได้ไหมข้าคือจูไคนี้ข้าเข้าร่วมเป็นภิกษุณีหลังจากนั้นที่สามีของข้าเสียชีวิต เมื่ออายุยี่สิบสาม ข้าต้องการเจ้าเรื่องของแล้ว ท่านโอเคอย่างนั้นหรอใช่จะไปกับข้าข้าอยากจะไปนะแต่ท่านต้องขอเจ้าอาวาสก่อนได้เดี๋ยวข้าจะไปขอเขาเอง ไงซะที่นี่ก็เป็นของข้าแล้ว ข้าจะเอาใครไปมันก็สิทธิ์ของข้าแต่ข้าจะเอาเจ้าไปดีไหมเนี่ยเจ้าแลดูจะกระจอกเหมือนเมโมะ <laughs> เมโมะก็กระจอกไม่แพ้เจ้าเลยนะเนี่ย ถ้างั้นพวกที่ไม่เก่งเนี่ยเราต้องให้ใช้อาวุธระยะไกลนะ มันจะได้ไม่ต้องเข้ามาในสงคราม อ๋อท่านเจ้าอาวาส นับถือนับถือประสบที่ตีที่นี่แตกได้เนาะ นั่นคือทั้งหมดตอนนี้ข้าดูก่อนพื้นที่ว่างไหมโอ้ว่างสบาย ข้าต้องการจุดนี้ไปกับข้าเอามาให้ทันทีเลยเว้ย นี่พระง้าวรับมา พระเงาสองคนจูไคนี้ทำไมจูไคนี้ มีความแข็งแกร่งอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดวะแสดงว่าบาดเจ็บเมื่อกี้จูไคนี้ออกมาช่วยรบใช่ไหม ตอนข้ามาบุกที่นี่เนี่ย นี่ไง จินม่อนมังวอริเออร์ เป็นพระนักรบนี่ก็เป็น คนของ ซาโดะ เราได้พวกเก่งๆมาหลายคนอยู่ นั่นคือทั้งหมดตอนนี้ คุยคุยกับลูกน้องที่นี่ไม่ได้ด้วยออกจากที่นี่ก่อน เอาละชินเจ้าอยากจะอัพ skill อะไรดีข้าจะเจ้าอัพนี่แล้วกัน แล้วก็ขอช่วยรักษาบาดแผลให้มันหายเร็วๆ แล้วก็อัปเกรดฝีมือยิงปืนของเจ้าไปซะ ทหารคนของข้า มาริมาริ ข้าอยากให้เจ้าอัพการช่วยเหลือพรรคพวก ไม่สิ ปล้นสะดมต้องปล้นสะดม แล้วก็ฝีมือดาบของเจ้าซะ ไม่เลิง ปล้นสะดมอืมช่วยกันปล้นช่วยกันปล้นอาวุธขว้าง ดาบคาตานะมือเดียว อาวุธยาวเบี้ยวด้วยเอาไปให้หลวงพ่อใส่แล้วกันวิลเลียมเจ้าบาดเจ็บ อัพ strength เลยมึงอะ <laughs> อัพ strength ก่อนเลยอัพปล้นสะดมช่วยๆกัน ยี่สิบสามโอ้ยชุดพวกนี้มันดีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ใส่ไปวิลเลียม เออวิลเลียมแม่งเป็นพลปืนอย่างทองแท้ เก้าสิบสอง แปดสิบห้า วิลเลียมเอากระสุนเพิ่มมา มัน <laughs> ก็ยังพกดาบไม่ได้เนาะ วิลเลียมแม่งเป็นพลปืนอย่างเดียวเลยอะ ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วจริงๆอะ งั้นวิลเลียมเอากระสุนไปวิลเลียมใช้ได้ปืนนะแล้วก็ใช้มีดสั้นเดี๋ยวชุดเกราะเดี๋ยวหามาให้ทีหลัง วิลเลียมเป็นชาวต่างชาติน่าจะไม่ไม่ค่อยรู้วิธีสู้แบบชาวซามูไรอย่างเรา เกราะดิบยี่สิบเอ็ดอ่ะอันนี้ไปแล้วกัน หลังเปิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงซะเจ้าก็ไม่ได้สู้อะไรเยอะ พกได้ <laughs> พกดาบไม่ได้ ข้าต้องหาลูกธนูมาให้เจ้าเพิ่มแล้วให้เจ้าอยู่แนวหลังใช่ไหมฮึโทจิโกะ นี่อย่างมุซาชิที่เนี่ยมุซาชิเขายังพร้อมอยู่แนวหน้าเลย ท่านเซนไซ ท่านคิดเห็นยังไงกับที่ข้าเข้าตีวัด ท่านถือเงาไม่ได้อย่าบอกว่าดาบท่านก็ถือไม่ได้ แต่ชุดเกราะท่านใส่ได้รองเท้านี้ท่านก็ใส่ได้ นี่นะท่านเป็นพระท่านเอาหมวกพระไปคลุมหัวไว้ เดี๋ยวจะตายในสนามรบซะก่อนหอกนี่ก็ใช้ไม่ได้อีกไม่ต้องใช้ความแข็งแกร่งในการถือ ถ้าปืนถือได้เลย หอกเหรอหอกก็ถือเป็นอาวุธยาวนะ ท่านพกหอกไว้แล้วกัน งั้นท่านพกปืนไว้ด้วย ข้าจะบังคับให้ท่านใช้ปืนแล้วต่อจากนี้ วิลเลียม ข้าขอกระสุนอันหนึ่ง เอาไปหลวงพ่อหน่อย เซนไซ ท่านเอากระสุนติดตัวไว้ด้วยท่านจะต้องเป็นหน่วยปืนแล้วล่ะข้าดูจากทรงละ ชื่อถึงเจ้าจะเป็นทหารคนที่ของข้าข้าต้องการให้เจ้าเป็นพลยิง เจ้าด้วยนะโทจิโกะเป็นพลยิง วิลเลียมเจ้าเองก็ต้องเป็นพลยิง หลวงพ่อ ท่านก็ต้องเป็นพลยิงนะเซนไซเซนไซเป็นพระ นี่ไงเมโมกับจูไคนี้จูไคนี้ข้าขอตรวจสอบหน่อยเจ้านี่เหมือนกับเมโมเลยอ่ะข้าจะหาปืนกับกระสุนให้เจ้าสองคนนะ <laughs> เจ้าสองคนต้องพกปืนกับกระสุนด่วนๆน่ะ พวกเจ้าไม่ได้ไปแนวหน้าแน่นอนข้าสาบาน ข้าไม่ให้พวกเจ้าไปแนวหน้าแน่ๆ พ่อเจ้าอุตส่าห์ฝากฝังให้ข้าพาพวกเจ้ามาด้วย ข้าจะพาพวกเจ้าไปตายเปล่าๆนะถ้าเจ้ายังพกกันอยู่แค่นี้ข้าว่าข้าเอาทหารที่อัพตันแล้วเก็บไว้ที่วัดนี้แล้วกัน ดีกว่าไหม จัดการทหารรักษาการที่นี่ อัพตันแล้วนี่สองคนนี้กลับเข้าไป นี่ด้วยตันแล้ว ตันแล้ว เอาละเจ้าก็ตันแล้วทหารโอดะ พวกนี้ตันแล้ว เอ่อ นี่ พวกนี้ด้วย นี่สองคนนี้ด้วย เจ้าด้วยตันแล้ว แล้วข้าก็จะเอาไอ้พวกนี้ออกมาให้เต็ม รับได้หมดเลยสิบแปดคน <laughs> กลายเป็นยี่สิบคน กองกำลังเราส่วนใหญ่เลยกลายเป็นพระเลยตอนนี้ พักที่นี่สักแป๊บหนึ่งแล้วกันสักคืนหนึ่ง ยังไงซะก็ไม่ไม่เสียตังค์เท่าไหร่อยู่แล้ว อืม ตั้งนานไม่เช้าสักทีวะ คนของเราก็หายเจ็บกันหมดแล้วอ้าวกลายเป็นว่าพระแม่ง อัพเลเวลกันเลยทีเดียว เอ้ามืดเฉย โอเคเช้าละ ป่ะเดินทาง ไปที่นารา ปึ๊บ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 โอกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางปึ๊บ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 ดูดู ดูดูดูอยากเจอกบฏจีนน่ะ พลาแม่งอัพอย่างต่อเนื่องไปขายเฉลยก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีงานประลอง ขายเฉลยลงเตรียมก่อนแล้วเดี๋ยวลงงานประลอง บุ๊ก อย่าบอกนะว่าไม่มีคนรับซื้อเฉลยอยู่แถวนี้อ่ะ บ้านะ วับ วับวับ ชุบ โยจิมโบ ข้ามได้สี่คนอ่ะพวกเจ้ามีกันกี่คนวะ สามเหรอ สามร้อยยี่สิบเยนต่อคน ไอโยจิมโบมาเพิ่มเป็นหกคน เรามีเงินเท่าไหร่ตอนนี้ สองร้อยอ่ะ ไปตลาดก่อน ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊มปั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 ๊มอุ้ย ดาบสมดุลขายได้แพงจังวะ เจ็ดร้อยเลยเหรอเวลาเอาเงินมาทำทุน ทุนนี่อะไรไหมผมไม่ได้อะไรเลยนะ ต่อสู้รอบถัดไป ฟุบ หุย ทหารมา ทหารมาศึกรับจ้างเอ็งหมดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ข้าเล่นเองก่อนเลยเนี่ย มีสั้นมา ฟันจากข้างบน ฟัน ฟันจากข้างบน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 โอ๊ย โอ๊ย นี่ไง อืม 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 <laughs> ชนะเฉยผมกะว่าผมแพ้แน่ๆเลยเนี่ย นี่ห่าเอ้ยโกงความตาย เออ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ธนูหรอกวะ โอ๊ย ห้าวนะกับมึงอะฮะ ห้าวนะกับมึงอะ ห้าวนะเหรอ ห้าวนะเหรอ อืมเอามันให้ล้มเอามันให้ล่วง ที่นี่โหดกว่าที่คิด ตีจากข้างบนตีจากข้างบน โอ้ยอย่าเข้าไปชิด โอ้ยขี้โกงว่ะ อย่าลุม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 เฮ้ยอย่าลุม ถีบ สับ กันถีบ กัน แทงโอ๊ย กันแทง กันกัน แทง กัน แทง ตบ กัน โต้ยกัน แทงกัน อือโอ้โหกูว่ากูกันแล้วนะ แพ้เลยปะเนี่ย โอ้ยังได้อยู่ อืมอืม อืมมาดิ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  มาดิมาดิผมไม่ยอมแพ้หรอกเพื่อเงินเพื่อเงิน โอ้ย ห้าวเหรอ ห้าวขนาดไหนกันเชียวเงื้อห้าวขนาดไหนกันเชียว แล้วแม่งให้กูใช้แต่ง้าวด้วยนะกูเก่งดาบแม่งให้ใช้แต่ง้าวไอ้เปรต ได้เงินมาสามร้อยแปดสิบเก้าเข้าโรงเตรียมแป๊บ เฮ้ยไม่รับสมัครแล้วสมุไร ไอ้พวกนี้มาฝึกดีกว่า ไปลงเตรียม มีข้อค้าทาสไหมเนี่ย farmer ว่าไง น้องพูดเยอะเดี๋ยวข้าไปช่วยเอง เฮ้ย เจ้าพวกนี้นี่ เป็นเพราะเราน่าจะล้มสุดคนสุดท้ายของทีมนี่แหละ เฮ้ยข้ามีคนมาขายว่ะ นี่กบฏตัวละหกสิบเยี่ยมตัวละโอเค กบฏโอเค เออกบฏพระเออ เออเงินห้าพันทันที ดีครับผม เซนไซว่าไงมีลาย skill up บอนี่ up strength ไปแปดเลย ท่านก็หัดยิงปืนให้มันแม่นๆหน่อย เออแค่นั้นแหละ แล้วก็ปล้นสะดมช่วยกันช่วยกันหน่อย ช่วยกันรื้อของหน่อยเข้าใจไหมเวลาปล้นเนี่ย ดูเซเราต้องไปช่วยใครที่ไหนหมู่บ้านอิบารากิ อยู่ที่ไหนที่นี่มาเลยพี่น้อง ไม่ขี้เกียจสู้ตอนคืนพักก่อน มูทาชิเอาไปเลเวลสาม เอาละ มูซาชิและโคจิโร่ล่ะเอาอีกแล้วมุกเดิม มูซาชิโอ้เจ้านี่เอง เจ้าอัพอันนี้มาแล้วก็รักษาบาดแผลแล้วก็ช่วยทหารรอด อัพดาบไป เขาบุกเข้าไปเลยหมู่บ้านอิบารากิ แล้วก็ทุกคนอย่าตื่นตระหนกตกใจ ข้าขอให้ทุกคนตามข้ามา เอาบุกเลย พวกคนปืนมานี่ พลปืนข้าอยู่ไหนกันหมดวะ ข้าจัดทัพปืนให้แล้วไม่ใช่เหรอ ชาวบ้านล้มกันเยอะแน่นอนงานนี้ เฮ้ยกองพลปืนข้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย หรือมันล้มกันอยู่มันยังไม่มา บาดเจ็บบาดเจ็บ พวกนี้เป็นแค่โจรชาวบ้านเองอะ ชาวนาบาดเจ็บจากโจร คงเป็นเพราะมันเป็นแค่โจรใช่ไหมมันไม่ใช่พวก กบฏหรือว่าเป็นพวก ทหารหนีทัพมันเลยไม่เก่งขนาดนั้น พวกนี้ก็เป็นแค่โจรอะโจรก็คือชาวบ้านที่หยิบดาบออกมาแล้วก็มาปล้นชาวบ้านด้วยกันเอง นั่นแหละคือโจร โยจิมโบะ ชนะแล้วเหรอ เออ รับสินน้ำใจ ของดีขายได้แล้วเนี่ยผ้าขนสัตว์เนี่ย ไม่ข้าจะไม่รับสมัครทหารใดทั้งสิ้น ไปที่อิเมจิแล้วกัน ระหว่างทางขอเจอกบฏหรือว่าอะไรหน่อยแล้วกันนะ ทานนี้ทับก็ได้ นี่ไงพูดถึงก็เจอเลยพระกบฏเหรอ กบฏจีนนี่ว่าพระกบฏไม่เท่าไหร่อ่ะเอ้ยแต่รอบนี้เราไม่ได้มากับกองทหารม้าเก่งๆแล้ว แม่งเอ้ยไปทางนี้ดีกว่า มีทหารหนีทัพกับกบฏจีน ได้สองต่อเลย ตามข้ามา ลงม้าไปกับลูกน้องเลยดีกว่า ตอนนี้เราไม่มีทหารเอามีนี่หว่าฮะเอ้ย เราจะบอกว่าตอนนี้เราไม่มีทหารมา ขี่ม้าอยู่ ตอนนี้เรามาพร้อมกับกองกำลังพระ ยี่สิบกว่าคน แล้วก็โยจิมโบอีกจำนวนหนึ่งลุย เอาลูกน้องตัวเอง เออ เออ เสียงดังทำไมเสียงดังทำไม ไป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  เออ นี่ไง ลงไปซะลงไปซะ มีพวกหนีอีกไหมขี่ม้าไล่มัน หมดนะหมดก็คือหมดนะ โห จับคนไว้เต็มนี่ดีกว่า พวกนี้ซามูไรนะเนี่ย หรือเปล่าวะ อาชิการุสกิมิเชอร์ไม่ใช่ละ นี่นี่จีเนี่ยพวกจีเนี่ยเป็นซามูไร มอนวิทแลนด์เนี่ยพวกนี้ซามูไร โอเคเป็นทหารม้า นักรบรับจ้างออกไปคนหนึ่งเขาจะเอาซามูไรเข้ามา กบฏสองคน มีดเป็นสนิมกับหอกร้าวๆผมรู้สึกว่ายิ่งอัปเกรดไอการปล้นสะดมเนี่ยมันยิ่งปล้นของได้น้อยลง พวกนี้เป็นพวกพลปืนหนีทัพ อืม มายึดเนินสูงมายึดเนินสูง กูอยู่ตรงนี้มันยิงขึ้นมาตรงนั้นได้ไงวะ เอาละมันอยู่เนินต่ำลุยเลยเราขอยืนดูแล้วกัน ไม่ยืนดูหรอกแต่ให้บอทเล่น บอทจัดการโอ้โหโดนยิงแทบตาย ล่วงแน่ อืม ลูกน้องมาช่วยหน่อยอ้าว ลูกน้องมาช่วยไหมลูกน้องมาช่วยอยู่เออ ไม่งั้นละล่วงแน่นอนครับผม เออเรียบร้อย โดนคนปืนยิงล่วงเลยผม บาดเจ็บมาจากอะไรวะนึกว่าโดนยิง ของเราเหมือนกับกำลังผสมชาวบ้านเลย <laughs> มีพระแล้วก็มีชาวบ้านผสมอยู่ เพราะบางคนมันใส่ชุดเหมือนชาวบ้านไงแต่เปล่าเลยโยจิมโบะมันเป็นนักรบที่มีฝีมือ มันจะไม่เก่งแล้วพวกซามูไรในกองทัพก็เหอะ นี่อันนี้โดนย้ำอยู่ อือ กี่เล่มกี่เล่มอือ ท้ายโดนพลปืนยิง ยืนอยู่ข้างหลังนู่นยิงมาเปรี้ยงลาช็อต ไอ้นี่มันเข้ากองทัพเรามาอีกแล้วเนี่ย อัพแล้วเหรอ มังวอริเออร์ โอเค ตันแล้ว โอ้ยแต่พอตันแล้วเก่งแล้วเนี่ย พวกนี้เก่งอยู่นะ ดูจากชุดอะ ดูชุดก็พอบอกได้อยู่ว่าเก่งนะครับ มีโมอัปเกรดด้วย มีโมจัง ไอ้นั่นเราจะไม่เอามาแล้วกัน ผมปล่อยไปเลย ผมว่าไม่น่าจะได้ชุดดีๆจากไอ้พวกเนี้ย อัพ strength ไปเลยมีโมจัง แล้วก็อัพช่วยเพื่อน แล้วก็อัพ skill ปืนแล้วกัน ผมจะให้พวกนี้ใช้ปืน ยืนอยู่ข้างหลังไว้ ไม่ต้องไปแนวหน้าหรอก แต่ก็ตายฮะ โอเค ไปที่โคจิแล้วกันนะ จะเข้าสู่ดินแดนของตระกูลโชโซคาเบะ อืม เดินทางต่อ ขอดูรายงานแป๊บหนึ่ง ดูไอเทม วันนี้คือไอเทมทั้งหมดที่เกมมี The World Map แผนที่ทั้งหมด อ๋อ นี่ว่าตระกูลไหนอยู่ตรงไหนบ้าง โชว์ castle โชว์เมือง โชว์หมู่บ้าน ปิดก็จะปิด แต่ถ้าจะเปิดโชว์ก็จะโชว์หมู่บ้านขึ้นมาเลย อืม นี่คือในเขตของทุกตระกูล ตระกูลนี้เล็กจังวะ โอ้ ขึ้นไปถึงนู่นเลยนะ นี่คือดูรายงานของตัวละคร รายงานกองทัพไม่มีเหรอ ความสัมพันธ์ของท่านกับคณะ ใครรบกับใครบ้างสินะ ความรุ่งเรือง
ฝากบ้านแม่ด้วย
เดินทางต่อ เราจะไปไกลจากแถวนี้ดีไหมวะ เพราะว่าหลักๆแล้วเราทหารที่เราจะเอามากันจากซาโดะ แล้วก็ที่วัดวิซิเดระ แต่ตอนนี้เราตุนทหารเก่งๆไว้ที่นั่นเยอะอยู่เหมือนกัน สำหรับเข้าร่วมกับอาชิคางะล่ะ แล้วก็เชื่อเขายึดญี่ปุ่น เราจะมีแหล่งกองทัพก็คือที่ซาโดะ กับที่เกียวโต ใกล้ๆเลย เราเอาทหารที่นี่ได้เลย ผมว่าเราไปที่โชโคจิแหละ แล้วก็หาทัวร์นาเมนต์เล่นกันดีกว่า เดี๋ยว part นี้ผมน่าจะตัดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้าเราไปเจอกันที่โคจิเลยแล้วกันนะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะตัด part มารอบนึงแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่แบตจะหมดแล้วเกมมันเด้งนะครับ เด้งออกไปเอง ทำให้คลิปมันตัดเองโดยอัตโนมือนะ ก็ see you again นั่นแหละ เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วก็ไปเจอกันตรงเมืองนู้นด้วย